รักนะอ่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เช่นเคยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่งานลดราคาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางชุดเครื่องนอนโตโต้นะคะ
ค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดจำหน่ายผ้านวมเนาะ
ว้าว
ผ้าห่มนวมทุกขนาดเลย รวมมาไว้ให้คุณลูกค้าคือที่นี่ที่เดียวแล้ว
ค่ะเป็นจุดที่จำจำหน่ายผ้าห่มนวมเนาะมีจำหน่ายทั้งหมดสามขนาดสามฟุตครึ่งห้าฟุตและหกฟุต
อ่ะ โอ้โห
เพราะว่าเข้ากับฤดูหนาวตอนนี้มากอากาศเริ่มเย็น
เริ่มเย็นเลยเริ่มเย็นตอนนี้ไม่ได้อยากห่มเห็นแล้วเห็นลายแต่ละลายคือแบบว่าอุ๊ยไม่ได้ต้องมี
ใช่ ใช่ค่ะ
และราคาคือดีมาก
ราคาดีจริงๆคุณบีถูก
ลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีก
คือประมาณบางรายการคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยตายแล้ว
นะ ถูกมากถูกจริงๆแล้วลายคือแบบผ้าห่มนวมโอ้โห
ถูกมาก อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ขนาดแรกดีกว่าตรงนี้คุณออกาที่เรายืนอยู่
ที่ยืนอยู่เป็นขนาดหกสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วหรือขนาดสามฟุตครึ่ง
อ่ะ สามฟุตครึ่ง
นะคะนี่เลยลูกค้านี่นะนี่นะแบบนี้เลยนะคะ
ดูลาย โอ้โห
ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทจากราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทเหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบถูกมาก
อ่ะ ใช่ถูกมาก
เกตแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยนะ
แพ็กเกจจิ้งคือดีมากนี่นะลูกค้าสังเกตนะคะลูกค้าแต่แล้วก็คือในแพ็กเกจของเอ่อถุงเนาะก็จะเขียนไว้นะขนาดของผ้าผ้านวมแต่ละรายการจะเขียนไว้ที่ข้างถุงนะคะลูกค้านะนี่เลย
นี่เลย หกสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วขนาดไหนขนาดนี้เลย
ขนาดไหนอ่ะ
นี่คือที่เราโชว์นะลูกค้านะแบบนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตยกเลยไหม
ขออนุญาตยกให้คุณลูกค้าดูนี่นะ
โอ้โหสามฟุตครึ่ง
ห่มได้หนึ่งท่านแบบพอดีเลยอะคุณบีลองห่มให้ลูกค้าดูหน่อยสิเห็นไหมลูกค้าห่มแบบนี้เลยอุ้ยลายน่ารักมากนะ
ลายน่ารักมากแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นเนี้ยถ้าเป็นตัวหกสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วอ่ะก็คือจะเป็นเอ่อรุ่นขนาด
สติช
สามจุดห้า ฟุตแบบคลุมเตียงนะคะลูกค้าก็คือจะแบบว่าเลยเตียงนิดนึงแบบสวยงาม
ใช่ถ่ายรูปสวยงาม
สวยงามเลยมีหลายลายที่เราโชว์ก็จะเป็นลายสตีท
ใช่ค่ะคุณลูกค้าน่ารักมาก
สีชมพูสีชมใจ อ่ะ
หรือว่ามาด้านนี้กันหน่อย
โอ้โห
มาด้านนี้กันหน่อยเป็นขนาดหกฟุตเก้าสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วที่เป็นลายทั่วไป
ลายทั่วไป
ลายทั่วไปที่ห้าร้อยบาทจากราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
หกสิบบาทอ่ะ
กว่าบาทลดไปหกสิบบาทถูกมากลูกค้า
ถูกมากอ่ะเท่ากับถ้าลูกค้าสมมตินะลูกค้ามาซื้อที่หน้างานลูกค้าได้ไปสองผืนเลยนะจากราคาปกติลูกค้าสามารถได้สองผืนเลยอุ้ย่แอบเห็นลายนั้นสวยเหมือนเป็นแบบว่า
ใช หญิงนะ
สวยมาก
โทนชมพู
ชอบ
ลายนี้ที่ลูกค้าถามถึงเยอะมากอันโตรินีประเทศกรีซลูกค้าเห็นวิวไหมเอ่ย
ว้าย โอ้โห
เหมือนเราไปยืนอยู่บนหอคอยการทะเลของที่เป็นซานโตรินีลูกค้าค่ะโทนสีฟ้าสบายตา
ใช่ สวยมาก
เป็นลายที่ลูกค้าถามถึงเยอะมากๆนะลูกค้านะและตอนนี้ก็มีจำหน่ายที่หน้างานลดราคาประจำปีอ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
อ่ะ ใช่
ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นสำหรับขนาดหกฟุต
โอ้โห ผืนใหญ่ผืนโตมากผืนใหญ่ผืนตรงนี้ลูกค้าจริงๆยังมีลายให้เลือกอีกดูลูกค้าไม่ใช่เป็นร้อยกว่าลายนั่นหรอ
ถูกมาก หรือว่าลูกค้าต้องการเป็นลาย
ตายแล้ว
ลายการ์ตูนจำหน่ายกัน นี้เลยได้ ผ้าห่มนวมขนาดหกฟุต
ใช
เก้าสิบ
่
เก้าสิบเจ็ด นิ้วลายลิขสิทธิ์การ์ตูน ห้าร้อยห้าสิบบาทจากราคาปกติเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทลูกค้า ปกติหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทนะเหลือห้าร้อยโอ้โหลดไปกี่บาทแปดเก้าร้อยเลยแปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาท
ตายแล้ว
ลดไปประมาณเกือบแปดร้อยเกือบแปดร้อยถูกมาก
โอ้โหถ้าลูกค้าสมมติลูกค้าถือเอ่อถือถือถือเงินมาสองใบเทานี่ซื้อได้หลายผืนเลยนะ
หลายผืนลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าถือมาสองใบเท้าลูกค้าซื้อได้ประมาณเกือบสี่ผืนลูกค้าซื้อไปเลยราคานี้คุ้มมาก
ได้หลายผืน คุ้มมาก
ลูกค้ารีบมาเลือกซื้อ กันที่หน้างานได้เลย ลายยังมีหลากหลายอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูหน่อยว่าผืนใหญ่แค่ไหนหกฟุตของเรา
ว่าเก้าสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วคือเป็นความใหญ่ขนาดไหน
นี่
ลูกค้าลองห่มลองห่มให้หน่อยลูกค้าสามารถห่มได้สองท่านแบบนี้เลยนะคะ
เหลือเพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นคุมเตียง
ให้คุมเตียง
รุ่นคุมเตียงสวยงามอยู่ มีให้เลือกหลากหลายมาก
ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นลูกค้า
ห้าร้อยห้าสิบบาท
สินค้ามีให้เลือกอีกหลากหลายรายการหรือว่าเป็นด้านนี้เป็นด้านนี้คืออ่ะ
ด้านนี้ด้านนี้เอาด้านนี้ก่อนเอาด้านนี้ก่อน
อ่ะด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อน พูลูกค้า วี อาร์ Family วี อาร์ Family ก็คือจะเป็น Winnie the Pooh ลูกค้าก็จะมีเป็นหมีพูทิกเกอร์พิกเลต
อ่ะ
แล้วก็อียออุ้ยยอ
ห้าร้อยห้าสิบราคาเท่ากันทุกราคาคนราคาเนาะอ่ะ
นี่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 ลูกค้า
สติ
โอ้มีหลากหลายลายเลย
สติ
ใช่
แก๊งสติหมดเลย
นี่เลยใครเป็นแบบว่าเป็น Stitch fever ก็จะเป็นตัวนี้ลูกค้าแนะนำเลย
อ่ะ โอ้โหแค่โชว์อยู่ก็ประมาณ หกเจ็ดลายแล้วตรงนี้นะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ
น่ารักมาก น่ารักมาก อ่ะต่อไปลูกค้าขาต่อไปค่ะมาด้านนี้เลย
อันนี้เนี่ยนี่ก็ห้าร้อยห้าสิบหมดเลยนะลูกค้าที่เห็นอยู่ข้างหลังเราอ่ะห้าร้อยห้าสิบบาทหมดเลยเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นคิวตี้
โอ้โห คิวตี้มิกกี้
คิวตี้มิกกี้โอ้โหมีเนี่ยลูกค้า อ่า packaging
โอ้โห
แบบนี้เลยลูกค้าแบบอุ้ยนี่ยังหิ้วได้อีกสี่ห้าผืนนะยังหิ้วได้อีกสี่ห้าผืนนะเนี่ย
นี่เลย
อ่า packaging ดีแบบนี้เลยนะตรงนี้นะห้าร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะแนะนำลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าที่หน้างานเลยเพราะว่า
ใช่
มีหลากหลายลายหลากหลายสีสันมากๆลูกค้าหรือว่าด้านนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้สองไซส์แล้วเนาะก็จะมีไซส์สามฟุตครึ่งที่เป็นรุ่นคุมเตียงแล้วก็เป็นไซส์หกฟุตและนี่เลย
สองไซแล้ว นี้เลยลูกค้าจะเป็นขนาดเจ็ดสิบคูณเก้าสิบนิ้วหรือขนาดห้าฟุตราคาจำหน่ายที่สี่ร้อยห้าสิบจากราคาปกติเก้าร้อยห้าสิบ
อ่ะ โอ้โห
ลดไปเลยห้าร้อยบาทลูกค้าถูกมาก
ห้าร้อยบาท
แนะนำคุณลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าที่หน้างานจะลดเลยเพราะเห็นหลากหลายหลากหลายลายนะลูกค้านะ
อ่าใช่แล้ว packaging คือดี
ดีมาก
ก็คือสินค้าของเราแพ็กเกจของเราลูกค้ามีหูหิ้วให้ทุกผืนนะ
อ๋อนี่เหรอสินค้าจัดรายการเจ็ดสิบคูณเก้าสิบนิ้ว
อ่า ใช่นี่มีหูหิ้วแบบนี้ให้ทุกผืนนะแล้วก็ตัวการ์ตูนนะคะลูกค้าตัวการ์ตูนเป็นลิขสิทธิ์แท้
ปังมากปังมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวการ์ตูนนะที่เราจำหน่ายนะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกังวลเลยลิขสิทธิ์แท้ราคาถูกแบบนี้นะ
โดราเอมอนลูกค้าเห็นไหมเอ่ยโดราเอมอนลายสวยมาก
ลายสินค้าดูยังมีให้เลือกอีกหลากหลายลายจริงๆ
ใช่ ว้าวว้าวว้าวลูกค้าหลากหลายลายหลากหลายสีสันนะลูกค้านะ
โอ้โห ใช่
รีบมาเลือกช็อปรีบมาเลือกซื้อเลยลูกค้าขา
เยอะมากๆเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวไปตรงนู้นอีกหนึ่ง
เพราะว่า สามจุดห้า ฟุตที่หน้างานจะมีสองขนาดนะจะมีหกสิบคูณเก้าสิบเจ็ดนิ้วแล้วก็หกสิบคูณแปดสิบนิ้วนะ
อ่าใช่นี่เลยโอ้โห
นี้เลย
ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณแปดสิบนิ้วหรือว่าสามฟุตครึ่งห่มได้หนึ่งท่าน
ใช
ห่ม่ได้หนึ่งท่านผืนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าขาราคาจำหน่ายที่สามร้อยแปดสิบจากราคาปกติเจ็ดร้อยสามสิบบาทเหลือแค่สามร้อยแปดสิบลูกค้ามาเลือกซื้อที่หน้างานได้เลย
สวยมาก
ลูกค้าเพราะว่าแนะนำลูกค้ามาที่หน้างานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกค้าจะเห็นหลากแบบเห็นลายเห็นสีสันจริงๆลูกค้า
อ่ะ เห็นลาย ใช่
บางทีลูกค้าบอกว่าจะมาซื้อหนึ่งผืนแต่ลูกค้าได้กลับไปประมาณเกือบห้าหกผืนแน่นอนเพราะว่าลายสวยๆเยอะมากเยอะจริงๆใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ ราคาถูกมากด้วยเพราะว่าเห็นลูกค้าบางท่านน่ะมาซื้อแล้วพี่ตั้งใจจะมาเอาแค่ผืนเดียวโอ้โหแต่หอบหิ้วเต็มไปหมดเลยได้ของกลับไปเยอะมากๆเพราะว่าราคาถูกแล้วก็
ใช่คุณบี ถูก
สินค้าคุณภาพดีด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลากหลายรายการแนะนำคุณลูกค้ามาเลือกชมเลือกซื้อที่หน้างานดีกว่าเนาะตรงนี้
อ่ะ ค่ะ อ่ะ โห สวยมาก แต่ว่าออกโทนสีชมพูนิดนึงคุมโทนนิดนึงนะ
ใช่ค่ะโทนชมพู
อ่ะ
ลูกค้าอุ้ยน่ารักเนาะหมีภูลูกค้านี่นะ
หมีภู เห็นไหม ลูกค้า
นี่คือแพ็กเกจของขนาดหกสิบคูณแปดสิบนิ้วนะแบบนี้เลย
แพ็กเกจ แบบนี้เลยใช่แพ็กเกจของเราก็คือจะมีหูหิ้วแบบนี้ให้ลูกค้าทุกผืนนะคะทุกผืนเลยก็คือสะดวกสบายเวลามาช้อปปิ้งเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าก็หิ้วอย่างนี้เลย
ก็หิ้วแบบนี้ได้เลยอ่า
หรือว่าลูกค้าช่วงนี้คือเป็นฤดูหนาวเนาะลูกค้าแบบหิ้วไปแบบแคมปิ้งลูกค้าก็หิ้วแบบนี้ไปเลย
หิ้วไปเลยง่ายๆ
คือสะดวกสบายมากๆลูกค้าหรือว่าจะซื้อเป็นของฝากของขวัญช่วงปีใหม่
โอ้โหเหมาะ
ลูกค้าเหมาะมากรีบมาซื้อไปเลยเพราะราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแบบนี้
อ่ะ ใช่แล้วก็หรือว่าอาจจะมีแบบว่าบริษัทซื้อไป
ค่ะ
แจกพนักงานซื้อไปจับของขวัญปีใหม่แนะนำเลยราคาตรงนี้สินค้าตรงนี้คุณภาพดีด้วยแล้วลายก็คือหลากหลายแนะนำเลยเนาะสำหรับบริษัทที่ต้องการแบบว่าเอ๊ะกำลังมองหาแบบว่าของขวัญแจกพนักงานหรือว่าของขวัญจับฉลากปีใหม่เรียนเชิญเลยนะคะที่โรงงานชุดเครื่องนอนโตโต้อ้อมน้อยสมุทรสาครนะสำหรับงานลดราคาประจำปีนะเราเริ่มจัดรายการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยนะคะ
ลูกค้าจะเป็น เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ นิ้วลายไปจำหน่ายที่ราคา สี่ร้อย บาทนี่เป็นลายดูดีมากนะ
นี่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 
ลายดูดีดูแพงมากๆลูกค้า
อะโดราเอมอนผืนใหญ่มากนะ ผืนใหญ่มาก
ลูกค้านี่คือขนาด เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ นิ้วสามารถห่มได้สองท่านนะคะ
สมเออโห
ห่มได้สองท่านนะลูกค้านะแบบนี้เลยนะห้าฟุต
แล้วดูดิโดราเอมอนลูกค้าตัวการ์ตูนตัวใหญ่มากนะตัวการ์ตูนตัว
ใช่ค่ะลูกค้า
เท่าไหร่นะผืนนี้
ถ้าเป็นทั่วไป สี่ร้อย แต่ถ้าเป็นลายลิขสิทธิ์การ์ตูน สี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
จากราคาปกติ เก้าร้อยห้าสิบ นะ
เก้าร้อยห้าสิบแล้วเป็นลิขสิทธิ์แท้ทุกตัวการ์ตูนขอย้ำเลยว่า
เก้าร้อยห้าสิบ ใช่อย่างเช่นโดราเอมอนตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อ่าใช่จากอันนี้เนาะ แบบนี้เลย
น่ารักมากลูกค้าสามารถแคปภาพแล้วก็เอาไป